ส่วน NORTH Fitness เซเลบแบรนด์ชื่อดังในวงการเครื่องออกกำลังกายของเมืองไทย โดยบริษัท NORTH Fitness and Sports จำกัด ก็ได้เข้าร่วมสนับสนุนการจัดงาน Thailand Friendly Design Expo มาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันครับ
คุณเดฟคะ
ครับ
อยากทราบว่าแบบตัว treadmill เนี้ยค่ะมันแตกต่างจากแบบ
ครับ
treadmill ทั่วไปยังไงเพราะว่ารู้สึกว่ามัน
ครับ
ดีไซน์แปลกๆมากเลย
ครับ สำหรับตัว Treadmill รุ่นนี้นะครับผม จะตอบโจทย์สำหรับ อ่า ผู้ใช้งานที่คนสูงอายุนะครับ เราสังเกตดูว่าเขาจะมี อ่า ราวแขนจับเนี่ยครับยาวขึ้นนะครับ จาก อ่า ลู่วิ่งทั่วไปนะครับผม สามารถ save ความปลอดภัยของผู้ใช้งาน ผู้สูงอายุก็จะมีตัวเนี้ยจะตอบโจทย์มากเลย
ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าตัวเนี้ยค่ะมันคืออะไรคะ
ตัวนี้ Bike E-Trainer เนี่ยครับ จะเป็นสำหรับผู้ อ่า ที่อ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนล้านะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแขน หรือว่ากล้ามเนื้อขาอ่อนล้านะครับ ก็ตัวนี้เขาจะมีการกดเพื่อให้เป็นอัตโนมัตินะครับ
Thailand Friendly Design
นอกเหนือจากงานใน Friendly Design นี้นะครับ เราจะมีสินค้าส่วนที่เหลือที่เป็นคนปกตินะครับ มีทั้งในยิม ฟิตเนสนะฮะ แล้วก็ เอ่อ คอนโดหมู่บ้านนะฮะ ซึ่งของเราเนี่ยอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับ อยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย สิบสี่ นะ เป็นโชว์รูม NORTH Fitness ของเรานั่นเองครับ
NORTH Fitness เพื่อคนทั้งมวล ส่งเสริมให้คนไทยทุกคนมันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี และคุณภาพชีวิตที่ดีต้อนรับปีใหม่กันนะครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี หกหก ผมขออวยพรนะครับให้กับท่านผู้ฟังผู้ชม แล้วก็คนไทยทั่วประเทศครับ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา และที่สำคัญครับ จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ให้กับทุกๆคน
ในโอกาสปีใหม่นี้ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ มีความสุขสมหวังนะครับ และที่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆครับ